สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ วันนี้ลงมาวัดนะคะเนาะ มาทำบุญนะคะเนาะ เดี๋ยวจะได้กรวดน้ำให้คุณยายด้วยค่ะ เป็นวันพระนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะสวยงามมากเลยค่ะ อ๋อนี่เหรอ พระนาคปกนะคะอันนี้ นี่นะคะความสวยงามนะคะ ของ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะเนาะ นี่ค่ะเอามาที่ นำมาจากบ้านลุงพลนะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยจ้า นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระที่เอามาจากบ้านยายอุ่นนะคะพระนาคปกเนาะ อันนี้ค่ะ ทุกวันพระก็จะลงมาฉันข้าวที่ วัดบ้านนะคะอยู่วัดบ้านค่ะอยู่วัดบ้าน อยู่ข้างนอกนะคะเดี๋ยวไปดู กับข้าวนะคะเนาะ กับข้าววันนี้ กับข้าวก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะนอกจากเป็นเทศกาล นี่ค่ะก็จะมีประมาณนี้ กับข้าวเราก็จะมีเป็นทอดปลานะคะแล้วก็จะเป็นปลาแล้วก็เป็นอาหารแบบบ้านๆนะคะเป็นแกงและหมกปลาหมกอะไรแบบนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะมีไข่ต้มนะคะแล้วก็จะมี หน่อไม้นะคะอันนี้หน่อไม้ต้มเดี๋ยวดูนะคะอยากลงก่อนนะคะหน่อไม้ต้ม แล้วก็น้ำพริกนะคะแล้วก็จะมีส้มผักนะคะ แล้วก็จะมีพวกผลไม้นะคะนี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะเนาะ ไปดูบริเวณข้างนอกก่อน เอา แล้วตีละข้างเลยว่ายาย นี่นะคะข้างบริเวณข้างนอกเนาะ อากาศก็ดีอยู่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ล้างถ้วยชามนะคะ นี่ค่ะพระอาจารย์ก็ ทำถังขยะไว้แยกขยะนะคะที่ทิ้งถังขยะนี่ค่ะก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาดูตรงที่ล้างถ้วยชามนะคะ นี่ค่ะตรงที่ล้างถ้วยชามก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ ก็จะมีอ่างนะคะนี่ จะมีอ่างล้าง จะมีอ่างเก็บน้ำเอาไว้นะคะเพื่อจะเอามาไว้ล้างถ้วยชามค่ะ อันตรงข้างนอกนี่ก็น่าจะเป็นที่โรงครัวนะคะเนาะ วันนี้ก็มี คนลงมาวัดเยอะอยู่ค่ะเนาะแต่ถ้าเป็นวันสำคัญก็เต็มวัดนะคะ ถ้าเป็นวันสำคัญเนาะอันนี้เป็นวันพระก็พระอาจารย์ทั้งสองวัดค่ะวัดภูหลวงแล้วก็ วัดพระเอกก็จะมารวมที่จุดเดียวกันนะคะ ทุกวันศีลค่ะ ทุกวันศีลทุกวันพระเขาเรียกกันนะคะ ทุกวันพระ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ร้อนแต่เช้าเลย นี่นะคะเราก็มาต่อกันที่ต้นผักหวานเนาะค่ะเนาะอันนี้ต้นผักหวานอยู่ที่วัดนะคะ นี่ แตกยอดแล้วนะคะ FC เห็นว่า นี่ค่ะยอดผักหวานยอดใหญ่มากเลยค่ะ มันก็เริ่มออกอยู่นะคะเนาะออกไปเรื่อยๆค่ะบางต้นมันก็ ไม่ออกนะคะ ถ้าเราเด็ดถ้าเราเก็บบ่อยมันก็จะออกนะคะ นี่ค่ะ ต้นมันก็จะใหญ่อยู่นะ นี่ โอ้ยายอุ่นกำลังมาจ้า ยายอุ่นกำลังมานู่น จอดไว้ตรงนั้นล่ะค่ะยาย นี่นะคะ อากาศบริเวณรอบๆเนาะ ที่วัดค่ะโอ้ยายอุ่นมาแล้วค่ะไปดูกันจ้า ยายเอาไว้ที่ไหนรถนะ เอาแอบไว้ข้างทางนั่นแหละไม่ต้องเอาเข้ามาลึกเดี๋ยวยายจะเอาออกยาก ฮะ
เนี่ย เอาลงนี้ได้
ได้จ้า มาให้แม่ผู้ใหญ่ช่วยหิ้วตะกร้าให้
เออฮีบไปเลย
มีอะไรคะ
โอ้ยอันทอดไข่กับนึ่ง ลูกผัก กับกลาง อย่ามันลงแหงอย่าไหลเดือดนะ ต้องกำดีนะ
ไปนั่งเพื่อได้มานะยายนะ
ฮะ
<laughs> ไปนั่งอะไรมา
นั่งเขาเลย
แข็งแรงนะคะยาย
กำหันโมเลยนะ
จะไปข้างหลังบอกค่ะยาย ให้อันนี้ค่ะ ให้ ลุงขายเอาไปให้ก็ได้ค่ะ
เออหิ้วเข้าไปเนี่ย
ยายก็ค่อยๆไปนะ
หิ้วเข้าไปเลย เอ๊ะคนรถเสียหญ้าบ่หรือว่านี่
ขยันขยายย่า ค่อยๆไปจ้ะยาย นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า บ้านเราเรียกอะไรเนาะว่ากล้วยไม้ชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้มันดอกมันไม่ออกเลยนะคะเนาะ มันจะเป็นอะไรเขาเรียกว่านี่ มันไม่ออกนะคะเป็นธรรมชาติเลยนะคะเนี่ย มันก็จะแตกแขนงออกไปเรื่อยๆนะคะกล้วยไม้นะคะนี่ แต่ตอนเวลามันออกดอกมันก็จะสวยนะคะเป็นสีขาว บางทีก็อาจจะเป็นสีม่วงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เยอะอยู่นะคะคนลงมาวัดเนาะค่ะเยอะนะคะ มาร่วมทำบุญ ที่วัดบ้านนะคะ อันนี้เรียกว่าต้นอะไร อันนี้ต้น อันนี้กระดังงาเนาะค่ะเนาะ กระดังงามันจะเป็นดอกสีอะไรนี่ ทำไมมันขาวนะคะมันไม่ได้เหลืองนะ ดอกขาวเนาะค่ะ ต้นกระดังงา นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะมะปรางนะคะ ต้นมะปรางมันออกผล นี่ค่ะพระอาจารย์ก็ ทำ ที่เก็บขยะอย่างเป็นระเบียบนะคะนี่ เป็นขยะที่เอาใส่ ถังขยะนะคะเก็บไว้ตรงนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยพระอาจารย์เพิ่นทำไว้นะ โอ้มาตอง <laughs> มาตองกระดกเลย หวานอยู่วะเนาะ อันนี้โกโก้โกโก้ เจ้าโกโก้นี่ก็โอ้โหหลายปีแล้วนะคะโกโก้นี่ อยู่ที่วัดหลายปีแล้วค่ะ ฟันก็ไม่มีแล้วนะคะเนาะ ตั้งแต่หลายรุ่นหลายสมัยแล้วได้คนอยู่นี่กับพระนะคะ นี่ค่ะเราก็เข้าไปรอพระก่อนนะคะเพราะว่าเตรียมอาหาร ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ ไปค่ะเข้าไป ข้างในวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปรอค่ะเดี๋ยว ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะเนาะ โอ้โหเตะเตะ นี่นะ
เฮ้ยเห็น300แล้วเขากล้า เห็น400แล้ว อยากมา
บางใหญ่ นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า